เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม คุณไม่สามารถเอาชนะใครซักคนและยืนกรานที่จะแอบโจมตีได้ จะมีประโยชน์อะไรที่จะพูดถึงเรื่องนี้ ถ้าคุณอยู่ในสังเวียนจริงๆ ถ้าคุณยืนกรานที่จะต่อสู้อีก 2-3 ยก คุณจะให้ตายเถอะ พูดเองเถอะ สภาพตัวเองด้านไหนดีกว่าจานเหอจะว่ายังไงก็ได้ข้อไหนก็ไม่ขอพูดอีกจานเขากล้ารักเกลียดกล้าพูดออกมาดังๆ ถ้าคุณรักและไล่ตามมันอย่างเปิดเผยณจุดหนึ่งมันจะโยนคุณออกไป 108,000 ไมล์ ฉัน เซียวฉางคุณไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไร เหอหยวนเจียงเก่งกว่าเขาในทุกๆด้านครั้งนี้เขาไปเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และสิ่งที่เหอหยวนเจียงทำในเรื่องนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจจริงๆและระดับของเขาก็ฆ่าผู้เข้าร่วมทั้งหมดจากทั้งสองฝ่ายโดยตรง นอกจากนี้เมื่อเหอหยวนเจียงกล่าวสุนทรพจน์บนเวที เขาสามารถสลับไปมาระหว่างภาษาจีน อังกฤษและเกาหลีได้ตามต้องการ และเขาสามารถพูดได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส บุคลิกและเสน่ห์ของเขาทำให้หญิงชราชาวเกาหลีจำนวนมากต้องตะลึง ในช่วงที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม มีหญิงชราชาวเกาหลีอย่างน้อย7 หรือ 8 คนที่สารภาพรักกับเขา และมีหญิงสาวหลายคนที่มีเสน่ห์ แต่เซียวชางคุนกลับอิจฉามาก เป็นเพราะฮียูอันเจียงเป็นคนดีมากจนเซี่ยวฉางกุนรู้สึกด้อยกว่าต่อหน้าเขาเสมอแต่ความด้อยก็มาจากความด้อยกว่าเซี่ยวฉางกุนยังมีสิ่งหนึ่งที่ปลอบใจตัวเองนั่นคือฮียูอันเจียงชอบฮันไมคิวอิงแต่ฮัน ไมคิวอิงชอบตัวเธอเองแม้ว่าเขาจะไม่ดีเท่าเขาในทุกด้านแต่อย่างน้อยเขาก็เคยชนะฮันไมคิวอิงมาแล้วครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเซี่ยวฉางกุลไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกำลังจะสิ้นสุดลงสมาชิกที่เข้าร่วมในการแลกเปลี่ยนระหว่างจีนและเกาหลีใต้จึงจัดงานเต้นรำใครจะคิดว่าฮียูอันเจียง ไม่เพียงมีความรู้และมีอัธยาศัยดีแต่เขาสามารถขึ้นไปบนเวทีและเล่นกีตาร์ด้วยตัวเองได้หรือมีเพลงภาษาอังกฤษร้องเขาเล่นกีตาร์ได้ดีและร้องเพลงได้ดียิ่งขึ้นซึ่งทำให้เซียวฉางคุนอิจฉาแทบตาย ยิ่งกว่านั้นจากมุมมองของเซียวฉางคุนเหอหยวนเจียงเร่งเร้าจริงๆหลังจากร้องเพลงรักภาษาอังกฤษเขาได้สารภาพรักกับฮันเหมยชิงในที่สาธารณะเหมยชิงเต็มใจที่จะยอมรับตัวเองและถ้าเธอเต็มใจ เธอก็เต้นรำด้วยได้ตัวเธอเอง ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่คาดคิดว่าท่ามกลางเสียงโห่ร้องของฝูงชนฮันไมคิวอิงลุกขึ้นยืนและเดินขึ้นไปบนเวที หลังจากนั้นทั้งสองก็แสดงการเต้นแบบบิดซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ผ่านมา ทุกคนในที่เกิดเหตุต่างประทับใจในการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบระหว่างคนทั้งสอง ยกเว้นเซียวฉางคุนที่รู้สึกพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงและชีวิตของเขาตกลงสู่จุดต่ำสุดในทันที ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเซี่ยวฉางกุนก็เสื่อมโทรมอย่างสมบูรณ์ ย้อนกลับไปที่เมืองจินหลิงเขาเก็บตัวอยู่ที่บ้านนานกว่า1 สัปดาห์ สูบบุหรี่และดื่มเหล้าเพื่อทำให้ตัวเองหมดสติทุกวันจนถึงวันนี้ อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดของเซี่ยวฉางกุนคือความเจ็บปวด แต่เขาไม่สามารถมองช่องว่างระหว่างตัวเขากับฮียูอันเจียงอย่างเป็นกลางได้ดังนั้นเขาจึงเสียใจตลอดเวลาเกลียดฮียูอันเจียง ที่พรากความรักในชีวิตของเขาไปและยิ่งเกลียดฮันไมคิวอิง สำหรับการเอาใจใส่ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาได้ยินคำพูดที่ทำให้หัวใจเต้นแรงของเย่เฉิน ในที่สุดเขาก็รู้สึกตัว และในที่สุดก็ตระหนักถึงช่องว่างระหว่างเขากับเหอหยวนเจียง เมื่อคิดถึงคู่ต่อสู้ของเขาที่กำลังบอเด็กขยี้เขา เซียวชางคุนรู้สึกเศร้าและร้องไห้เหมือนเด็ก เย่เชนกำลังจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อปลอบโยนเธอ แต่ทันใดนั้นเซี่ยวจุรันรีบออกจากลิฟต์และพูดอย่างกระวนกระวาย สามีมีบางอย่างเกิดขึ้น แม่โทรหา 110 และเริ่มโต้เถียงกับตำรวจ ทะเลาะกับตำรวจ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ ทำไมแม่ถึงโต้เถียงกับตำรวจ เซียวชูหรานพูดอย่างตื่นตระหนก ไม่รู้สิแม่บอกว่าเธอต้องไปห้องน้ำฉันเลยเข้าไปช่วยเธอแล้วเธอก็ออกมาจากนั้นฉันก็ได้ยินเธอคุยโทรศัพท์อยู่ข้างใน และน้ำเสียงของเธอก็กลายเป็นเดือดดาลขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็ทะเลาะกับท่านว่าท่านไม่สมควรเป็นตำรวจ เย่เฉินรีบพูดว่าฉันจะไปดู หลังจากพูดจบเขามองไปที่เซียวฉางคุนและพูดอย่างจริงจัง พ่อครับพ่อควรเข้าใจสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไป ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจผมจะบอกคุณอีกครั้งในภายหลัง เซียวฉางคุนพึมพำอย่างหดหู่ ลืมไปเลย อย่าโรยเกลือบนแผลของฉันอย่างเย่อหยิ่ง ไม่ สิ่งที่คุณโรยไม่ใช่เกลือ มันคือกรดกำมะถัน เย่เฉินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณก็คิดออกเอง ฉันจะขึ้นไปดูก่อน หลังจากนั้นเย่เชนและเซี่ยวจูรันก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น3ด้วยกัน ก่อนเข้าไปในห้องนอนของมาลันเขาได้ยินมาลันตะโกนเสียงดังในห้องน้ำ คุณไม่ใช่ตำรวจเหรอ ทำไมคุณไม่ดูแลมันฉันบอกหลักฐานชัดเจนแล้วทำไมคุณไม่จับคน เย่เฉินได้ยินอีกฝ่ายพูดทางโทรศัพท์คุณผู้หญิงสถานการณ์แบบนี้ไม่เพียงพอสำหรับการฉ้อโกง เราไม่สามารถยื่นเรื่องเพื่อจับกุมผู้คนได้ ทุกคนสร้างเรื่องราวแบบสุ่มบนอินเทอร์เน็ต และตำรวจของเราจะจับเขานี่เป็นปัญหาทางศีลธรรม ไม่ใช่ปัญหาทางกฎหมายมาหลานพูดอย่างฉุนเฉียว เธอโกหกเงินของคนอื่น ถ้าเธอไม่ได้โกหกเงินของคนอื่น เธอจะสามารถซื้อรถเบนซ์บิ๊กจีได้อย่างไร ลูกเขยของฉันบอกฉันว่ารถที่เธอขับรถอย่างต่ำก็2 เหรียญรายวัน นี่ถือเป็นคดีฉ้อฉลคดีใหญ่ในกฎหมายเลยใช่ไหม จับเขาลงโทษจำคุกตลอดชีวิตซะ คุณผู้หญิง ผู้ดำเนินการอีกฝั่งพูดอย่างอดทน เราได้ตรวจสอบกับฝั่งแพลตฟอร์มแล้วเกี่ยวกับปัญหาที่คุณรายงานไปในตอนนี้ และฝั่งแพลตฟอร์มรายงานว่าเงินที่เธอได้รับนั้นสมเหตุสมผลและถูกกฎหมาย และภาษีรายได้ส่วนบุคคลได้รับการชำระและหักภาษีโดยแพลตฟอร์มแล้ว และสิ่งที่เธอขายทางออนไลน์ยังเป็นสินค้าปกติและมีคุณภาพที่ผลิตโดยผู้ผลิตทั่วไป ดังนั้นคุณจึงบอกว่าเธอมีส่วนร่วมในการฉ้อโกงซึ่งไม่มีหลักฐานสนับสนุน และไม่มีหลักฐานมารองรับฟ้องได้ยังไงกฎหมายไม่ใช่เด็กเล่นมาหลานดุด้วยความโกรธ เธอสร้างเรื่องโกหก เธอพูดบนอินเทอร์เน็ตว่าสามีและลูกชายของเธอเป็นอัมพาตบนเตียงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ นั่นเป็นเรื่องโกหกสามีและลูกชายของเธอไม่ได้เป็นอัมพาตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เลย พวกเขาเป็นอัมพาตจากการเฆี่ยนตี อีกฝ่ายพูดอย่างช่วยไม่ได้ แม้ว่าสิ่งที่คุณพูดจะเป็นความจริง แต่ความรับผิดชอบก็ตกอยู่กับผู้ถูกทำร้าย ไม่ใช่เธอเว้นแต่สามีและลูกชายของเธอจะเป็นอัมพาต เพราะเขาเป็นอัมพาต เราจะไม่สามารถจับกุมเธอได้ คุณ มาหลานอ้าปากค้างและตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ฉันคิดว่าคุณจงใจปกปิดเธอ คุณรู้ว่าเธอทำผิดกฎหมายแต่คุณไม่ได้จับกุมเธอคุณมีเจตนาอะไร อีกฝ่ายดูเหมือนจะเลิกอธิบายกับเธอและพูดว่า คุณผู้หญิงเราไม่สามารถยื่นเรื่องสำหรับปัญหาที่รายงานได้จริงๆ ดังนั้นโปรดอย่าดำเนินการต่อ เพราะเรื่องนี้ใช้ทรัพยากรสาธารณะ ถ้าคุณสามารถค้นหาหลักฐานที่จับต้องได้ของการก่ออาชญากรรมของเธอ จากนั้นคุณสามารถส่งหลักฐานดังกล่าวให้กับหน่วยงานรักษาความปลอดภัยสาธารณะของเราได้ ตราบใดที่มีหลักฐานว่าเธอมีปัญหา แต่เราจะยื่นเรื่องเพื่อทำการสอบสวนอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้น ถ้าแค่คนคนหนึ่งโทรมาบอกว่ามีอีกคนหนึ่งร่วมก่ออาชญากรรมโดยไม่มีหลักฐานและขอให้เราจับเขา เราต้องจับกี่คนต่อวันเพื่อแก้ปัญหานี้ ยิ่งไปกว่านั้น หากเรายื่นเรื่องจริงและพบว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ที่ทำผิด เราจะไม่ปล่อยมือจากบุคคลที่แจ้งตำรวจเท็จ และจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับอีกฝ่ายเมื่อถึงเวลา ทันทีที่มาแลนได้ยินว่าเธออาจต้องรับผิดชอบเธอก็ตื่นตระหนกทันที เธอเคยติดคุกมาแล้วหลายครั้งและเคยติดคุกที่อเมริกาด้วย พูดตามตรงแม้ว่าวันเวลาแห่งผีและความโศกเศร้าในทัณฑสถานเบดฟอร์ดฮิลจะเหมือนพระเจ้าแต่ถ้าเธอได้รับอนุญาตให้เข้าไปอีกจริงๆเธอไม่กล้าอย่างแน่นอน ดังนั้นเธอทำได้เพียงเย้ยหยันอย่างขมขื่น ฉันคิดว่าคุณกำลังพยายามปกปิดไอ้สารเลวนามสกุลเฉียน เมื่อฉันพบหลักฐานฉันจะรายงานเรื่องนี้ต่อหน่วยงานระดับสูงของคุณและยื่นเรื่องร้องเรียนกับคุณ หลังจากพูดจบเขาก็วางสายทันทีเสี่ยวชูรานเคาะประตูห้องน้ำในเวลานี้แล้วถามว่าแม่เป็นอะไรไปลูกมาหลานพูดอย่างโกรธเกรี้ยวภายในใจฉันกำลังจะตายเพราะความโกรธเกรี้ยว เซี่ยวจูรานส่งสัญญาณให้เย่เชนหลีกเลี่ยงเข้าไปในห้องน้ำด้วยตัวเองและช่วยมาแลนออกมา ทันทีที่มาแลนออกไปเธอเห็นเย่เชนรออยู่ข้างนอกประตูและดูดาวทันทีด้วยความโกรธ ลูกเขยที่ดี ฉันรู้ว่าเคียนฮงย่านหันไปทางไหน ถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ต ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอพูดอย่างมีอารมณ์มากขึ้น คุณรู้ไหมว่าเธอไร้ยางอายแค่ไหน เธอวางโทรศัพท์มือถือไว้ในห้องนอนของเซี่ยวฉางเกี้ยนและเซี่ยวหายลงและปล่อยให้เซี่ยวฉางเกี้ยนและเซี่ยวหายลงนอนบนเตียงเหมือนผักและทำงานจบลงแล้ว ปล่อยให้หญิงชราที่ตายแล้วก้มลงกับเธอและให้อาหารพวกมันสองคน ขณะให้อาหารเธอยังเล่าให้กล้องฟังว่าเธอเศร้าใจแค่ไหน สามีและลูกชายของเธอถูกรถชนคนขับหนีไปได้และไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเธอและแม่ยายวัย 80 ปีสามารถ เพียงไปที่ตลาดผักเพื่อเก็บใบกะหล่ำปลีที่ไม่มีใครต้องการกลับมาและให้อาหารพวกเขาทั้งสอง พูดอะไรอีกแต่งงานกับไก่แล้วตามไก่เหรอแต่งงานกับหมาแล้วตามหมาลำบากแค่ไหนฉันจะไม่ทิ้งพวกเขา ฉันโกหกมากมายเพื่อหลอกลวงชาวเน็ตเหล่านี้และซื้อสิ่งที่เธอขายในห้องออกอากาศสดของเขาสิ่งของ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ใบหน้าของหม่าหลานก็แดงก่ำด้วยความโกรธ และเธอก็ตำหนิอย่างตัวสั่น ให้ตายเถอะประเด็นก็คือผู้หญิงเลวคนนี้ค่อนข้างโด่งดัง มีคนออนไลน์มากกว่า 10,000 คนในห้องถ่ายทอดสด คน 10,000 คนนั้นเหมือนคนงี่เง่า ใช่เธอเชื่อทุกอย่างที่เธอพูดไม่ใช่แค่เธอขายของแต่คนพวกนั้นรีบซื้อราวกับว่าเธอไม่เคยเห็นอะไรเลย โกรธเหรอ เย่เชนถามด้วยความสงสัย แม่ครับคุณรู้ได้อย่างไร หม่าหลานพูดด้วยความโกรธไม่ใช่ว่าฉันไปห้องน้ำแล้วไม่มีอะไรทำ ฉันเลยหยิบโทรศัพท์ออกมาดูวิดีโอสั้นๆแล้วดันถ่ายทอดสดในเมืองเดียวกัน ฉันได้ยินเสียงและรู้สึกคุ้นเคย เมื่อฉันคิดอย่างรอบคอบแล้วมันไม่ใช่เคียนฮงใช่ไหมสวยมาก จากนั้นฉันก็เข้าไปในห้องถ่ายทอดสดของเธอเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เธอกำลังโกหกคนข้างในฉันเห็นว่ามันจะได้ผลฉันต้องเปิดเผยสิ่งที่น่ารังเกียจและไร้ยางอายนี้ จากนั้นฉันก็แก้ไขหลายอย่าง เปิดเผยเนื้อหาของเธอและโพสต์ในห้องถ่ายทอดสดของเธอเป็นผลให้แฟนงี่เง่าจำนวนมากในห้องถ่ายทอดสดของเธอเอาแต่โพสต์เกี่ยวกับการทำงานหนักของยันเจี้ยยันเจี้ยเป็นนางแบบ ของหญิงเก่งแห่งยุคสมัยแล้วเนื้อหาที่โพสต์ไม่ปรากฏโดนบล็อกไม่รู้เป็นไงเข้าไม่ได้อีกถามฝ่ายบริการลูกค้าออนไลน์แล้วทางออนไลน์ฝ่ายบริการลูกค้าบอกว่าเป็นเพราะฉันถูกอีกฝ่ายบล็อก ฉันเลยดูการถ่ายทอดสดของอีกฝ่ายไม่ได้ จากนั้นฉันรีบโทรหาตำรวจแต่ตำรวจบอกว่าเคียนฮงยั่นไม่ได้ละเมิดกฎหมายและไม่สามารถจับกุมเธอคุณพูดอย่างนั้นได้อย่างไร สำหรับพฤติกรรมที่น่ารังเกียจและไร้ยางอายของเคียนฮงยั่นจะเป็นไปไม่ได้ที่จะยิงเธอโดยตรงฉันไม่ผิดฉันโกรธจริงๆฉันโมโห